ให้มันมีไฟก่อนแล้วไปตั้งตรงไหน ฮะหนูจะตั้งตรงไหนข้างบนหรือข้างล่าง ตั้งข้างล่างใช่ไหม แต่ว่าป้าว่ามันจะโดนนี่มันล้มแล้วก็จะไฟไหม้ตรงนี้ ต้องเอาขึ้นไปตรงนี้ไม่ต้องเอาขึ้นตรงนี้ก่อนเอาเรียงกันตรงนี้ก่อน นี่อุ๊บ นี่ไง เอาเสียบไปตรงนี้เหรอ มันลึกไปลูกมันตั้งไม่ได้เห็นไหม มัน ตรงนี้ดีแล้วนี่ ตั้งตรงนี้ดีแล้ว แต่ว่าหนูต้อง ออกไปห่างๆเทียนหน่อยเพราะว่าถ้ามันล้มมาปุ๊บมันก็จะเจอตรงนี้มันก็จะไหม้ตรงนี้ โอเคไหมลูก
คลาสสิกจังเลยนะลูกนะ ชีวิตมันคลาสสิกเนาะ
ป๊าป๊าดึงฟูกไปให้หน่อย
ดูป้ามด จะมึงดึงฟูกอยู่ลูก
น้อยอะดึงน้อยดึงฟูกออกไป
หืม ดึงฟูก
ออกไปนิดนึงครับ
ให้ป้าป้าดึงเหรอ
นิดเดียวนิดเดียวนิดเดียวโอเค
หน้าเค
หนูเอาเสื่อมาตรงนี้ได้ เห็นไหม เนี่ยเวลาเทียนล้มมาตรงนี้มันก็จะถึงแค่ตรงนี้มันก็จะไม่ถึงไฟหนูตรงนี้โอเค เห็นไหมสวยมากเลยขอถ่ายรูปหน่อย นี่ถ่ายโรแมนติกมากเลย ว้าว
หล่อไหมป้า ป้ามดหล่อไหมลูก
สวยมากเลยครับ
คลาสสิกคลาสสิกชิลชีวิตชิลจังเลยนะ
เจ้าเมืองมีเบอร์ไหมเจ้าเมืองมีเบอร์ไหมมาส่งให้ มีเบอร์ไหม
ใต้แสงเทียน
ได้แสงเทียนเอาเบอร์ไลน์คุณแม่เนาะอันนั้น เบอร์ไลน์
มันจะชิลทำไมวะชิลอะไรนักหนาวะเนี่ยชีวิต
อันนั้นโทรศัพท์ใครนั่น โทรศัพท์พ่องั้นก็ไม่มี ให้คุณแม่กันแล้วกันเนาะ